สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 168 นะคะ 168 นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้า 304bibew นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนัน หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ปิดด่วนโทรตามนี้ได้เลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ มา วันนี้นะคะมาในราคาเริ่มต้น วันนี้มาในราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้เป็นพระเนื้อชินนะคะ เลี่ยมกรอบวินเทจกันน้ำได้นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะ ไม่ทราบนะคะว่าเป็นเนื้อชินอะไรพี่ๆดูกันเอาเองนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ เลี่ยมวินเทจมาเลยนะคะ องค์พระสวยๆเลยนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ300 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ อันนี้ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติก เป็นพระเนื้อผงค่ะ เป็นพระเนื้อผงเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นสมเด็จพระปิลันนะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นสมเด็จพระปิลัน รู้สึกว่าจะมีเลี่ยมกับไม่เลี่ยมนะ นี่อะ ได้มา2องค์นะคะ ได้มา2องค์ เริ่มจากองค์เลี่ยมนะคะ เริ่มจากองค์เลี่ยม เป็นเลี่ยมกรอบพลาสติก3ห่วงแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จพระปิลันเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำเลี่ยม3ห่วงมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบมาพร้อมกรอบนะคะ 300 บาทนะคะ เลี่ยม3ห่วงมาเลยนะ รายการที่2นะคะ สมเด็จพระปิลันรายการที่2 สภาพสมบูรณ์ค่ะ สวยๆเลย นี่นะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ราดำสวยๆขึ้นนะคะ สวยมากนะ สวยงามมาก นี่ค่ะ 300 บาท อันนี้จะเป็นองค์เปลือยนะคะ สมเด็จพระปิลันองค์เปลือย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวย เหรียญหลวงพ่อรวยปี6 64หรือ65นี่นะคะ เลี่ยมกรอบสีทองทองแบบนี้เลยนะคะตัวเหรียญเป็นตัวเหรียญสีทองทองนะคะ300บาทนะคะ300บาทนะคะเป็นเลี่ยมกรอบสีทองทองนะคะแล้วก็องค์พระเป็นตัวเหรียญสีทองทองนะคะ300บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเลี่ยมกรอบเก่าๆนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมเลี่ยมกรอบเก่าๆสายสิญจน์ห้อยนี่เก่าๆเลยนะคะนี่นะพร้อมสายสิญจน์แบบนี้เลยมีแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นพระกิ่งค่ะ ไม่มีเสียงกริ่งนะคะพระกริ่งไม่มีเสียงกริ่งแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเลยตัวองค์พระเก่าๆนะคะสวยๆมีโค้ดนะคะมีโค้ดตัวเลข1เอ๊ะ มีโค้ดตัวเลขนะคะแบบนี้เลยนะ8มี มองเห็นแค่8กับ5นะคะนี่แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อค่ะเหรียญหล่อเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะเหรียญหล่อเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยตัวเหรียญไม่สวยนะคะเพราะว่าเขาหล่อโบราณมานะตัวเหรียญไม่สวยนะคะแบบนี้เลย นี่นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเลยนะคะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบ เลี่ยมรัดมาแบบนี้เลยไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นรัด เลี่ยมตัวเลี่ยมนี่เป็นเลี่ยมอะไรไม่แน่ใจนะคะแบบนี้เลย นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ300บาทค่ะ300บาทจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะน้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมด3องค์นะคะ3องค์ องค์เปลือยๆนะคะได้มา3องค์นะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่1นะคะ อันนี้สีขาวนวลๆสวยๆเลยนะคะ สภาพดีเลยนะคะด้านหลังมีระฆังนะคะด้านหลังปั๊มตาระฆังแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้รู้สึกว่าเขาจะมาพร้อมกล่องนะคะมาพร้อมกล่อง นี่นะคะมาพร้อมกล่อง เนี่ยอันนี้เป็นกล่องของเขานะคะแบบนี้เลยนี่นะคะ มาพร้อมกล่อง ค่ะ อนุสรณ์118ปีนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ปี2537นะคะปี2537แบบนี้เลยด้านหลังมีตัวหนังสือนะคะแบบนี้เลยที่กล่องนะคะ เก็บสภาพดีมากนะคะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการที่2นะคะ ลงรักปิดทองค่ะลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะมันๆนะคะสภาพใช้300 บาทนะคะ300 บาท สมเด็จรายการที่3ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ ตามภาพเลยนะคะตามภาพเลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังสภาพใช้นะคะเขียวๆตามซอกขึ้นในซอกนะคะ ทุกซอกเลยนะ นี่นะคะมีสายสิญจน์รัดห่วงมาแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้มาเลย ตามสภาพเลยนะคะหลวงพ่อเดิมเขียวๆเลยนะคะในซอก300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นขุนแผนนะคะกรุบ้านกลางขึ้นคราบสนิมขึ้นแบบ เนี่ยนะคะ ขึ้นเม็ดเม็ดเต็มเลยนะคะสวยๆเลย เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญค่ะเป็นเหรียญพระปิดตานะคะเหรียญพระปิดตา แบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยเหรียญพระปิดตาด้านหลังเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะคล้ายๆระฆังนะคะแบบนี้เลยตัวเหรียญนะคะ นี่นะคะ ไม่ทราบปีเลยนะคะไม่ทราบปีเลยมีแต่ว่าเขียนยันนะทั่วทั้งองค์เลยนะคะ มีแต่เขียนยันนะคะนี่นะ300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดสวยๆนะคะเก่าๆเลยตัวเหรียญนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะพี่ๆจะได้พระของดีราคาถูกนะคะนะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ เป็นพระปิดตาลงรักปิดทองพระเนื้อผงแบบนี้เลยนะคะไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ๆไม่ทราบพิมพ์ แบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะหลวงพ่อปานขี่นกนะคะ หลวงพ่อปานขี่นกแบบนี้เลยนะคะนี่นะ นี่นะคะ300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นร5นะคะ รูปหล่อของร5นะคะตั้งบูชาได้เลยนะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลย300 บาทนะคะรายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะจอบหลวงพ่อไป ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะ แบบมันเก่าๆอ่ะปี2478นะคะปี2478แบบนี้เลยนะคะ300บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะเก่าๆสวยๆสภาพใช้มันๆนะคะแบบนี้เลยตัดช่อสวยนะคะแบบนี้เลยนะ300บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาค่ะพระปิดตาเนื้ออันนี้นะไม่ทราบเนื้อนะคะเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะพระปิดตาไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบเนื้อเลย300บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะไม่มีกิ่งนะคะไม่มีกิ่งแบบนี้เลยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อกวยเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะสวยๆนะคะเด็ดเลยนะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาทรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อเมฆพัดนะคะองค์นี้เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อเมฆพัดด้านหลังมีการจานยันนะคะด้านหลังมีการจานยันสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะ300บาทนะคะรายการต่อไปนะคะพระนาคปกค่ะบุเงินพระนาคปกบุเงินนะคะเนื้อว่านนะคะเนื้อว่านบุเงินนะคะแบบนี้เลยนี่นะคะบุเงินนะ300บาทนะคะ300บาทรายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะจอบหลวงพ่อเงินองค์เล็กนะคะแบบนี้เลยตามสภาพเลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญค่ะเหรียญพระครูอะไรไม่ทราบนะคะเป็นแบบนี้นะเหรียญแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นเขียนว่าที่ระลึกอุปัชฌาย์วัดบ้านทวนนะคะแบบนี้เลยนะคะ300บาทนะคะ300บาทรายการต่อไปนะคะของดีของเด็ดนะคะเซตนี้นะเซตนี้องค์ละ500บาทนะคะเซตนี้องค์ละ500บาทเริ่มจากนะคะเริ่มจากอันนี้เป็นพระเนื้อดินค่ะพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนี่นะคะ500บาทนะคะ500บาทรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะคะผ่าปากแบบนี้เลยนะคะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญอะไรนะเหรียญผิวไฟนะคะเหรียญผิวไฟแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าสภาพนี่คือเก่านะเก่าเลยนะคะเหรียญผิวไฟสภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลย500บาทนะคะ500บาทรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหยดเทียนนะคะเป็นเหรียญหยดเทียนหลวงพ่อเดิมค่ะแบบนี้เลยนะคะเหรียญหยดเทียนหลวงพ่อเดิมนะคะด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะ500บาทนะคะ500บาท สวยๆเก่าๆเลยนะคะ500บาท รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะด้านหลังมียันแบบนี้นะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะสภาพสึกหน่อยนะ นี่นะคะ500บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อค่ะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญหล่อของอะไรนะไม่ทราบหลวงพ่อด้วยไม่ทราบพิมพ์ด้วยนะคะ500บาทนะคะรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่ สวยๆสภาพใช้นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่สวยๆสภาพใช้นะคะ500บาทค่ะ500บาทรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญ25ศตวรรษนะคะแบบนี้เลย สวยๆนะคะสวยๆเลย500บาทนะคะ500บาท รายการต่อไปนะคะรายการสุดท้ายเป็น พระสมเด็จนะคะเก่าๆนะคะไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะสวยสบายตามากนะคะ500บาทนะคะ500บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เซตนี้นะคะเซตนี้องค์ละ500บาทนะคะเซตนี้องค์ละ500บาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะทางลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ